ความจริงง่ายๆเลยคือคนรวยตายสบายกว่าคนจนแต่ถ้าทุกคนได้รับการดูแลแล้วไปในสภาพดีๆเหมือนกัน มันไม่จำเป็นเลยการุณยฆาต
ใช่ ถ้าคุณจัดการได้ไม่ดี ถ้ามันไม่รัดกุมพอ การุณยฆาตก็ไม่ใช่สวรรค์
เราไม่ได้ทำเรื่องนี้เพื่อคาดหวังสิ่งนี้นะทุกคนเราต้องมีการุณยฆาตนะไม่เลยเราแค่เล่นยาแรงเพื่อให้มันได้อะไรมาสักอย่างหนึ่งอะเพื่อให้เกิดการถกเถียงและเกิดอะไรขึ้น
ไม่ว่าจะรวยจะจนผู้ชายผู้หญิง LGBTQ บ้านนอกกรุงเทพต่างจังหวัดคุณต้องป่วยและต้องตายพี่ว่ามันเป็นเรื่องที่มันทัชทุกคนเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องผ่านมันอะไม่ว่าคุณจะอยู่ในส่วนไหนของสังคม
จริงๆเรามองว่าการตายเป็นเรื่องธรรมชาตินะถ้าคนไม่เห็นก็อาจจะไม่ตระหนักแต่เราก็พยายามชี้ความจริงที่สุดเพื่อให้เกิดการตระหนักมองโลกในแง่ดีได้แต่คุณต้องเห็นว่าความจริงมันเป็นยังไงด้วยอะเชื่อว่าทุกคนถึงจุดหนึ่งจะคิดนะ การมีสิทธิ์ ในร่างกายตัวเอง แค่ไหน
ในกรณีของผู้ป่วยระยะสุดท้าย ผมคงต้องบอกว่า
แม่เป็นอะไร
อะไรก็เกิดขึ้นได้
เริ่มต้นมันเกิดจากการที่เราอยากพูดเรื่องสิทธิ์ในชีวิตของเราอะมันมีคนพูดเยอะแล้วแหละว่าเราเลือกเกิดไม่ได้แต่เราควรจะเลือกที่จะจบ ที่จะมีชีวิตไปจนจบได้อย่างดีได้รวมถึงการจบชีวิตด้วยอะแต่ยังไงก็ตามเรื่องนี้ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยเราไม่ได้ชี้นำการจบชีวิตนะเราไม่ได้ว่าเอ้ย ถ้าคุณไม่พร้อมคุณไม่อยากอยู่แล้วเราไปกันเถอะเราไม่มีวันพูดเรื่องนั้น
จริงๆซีรีส์การุณยฆาตอะค่ะ เราเล่าเรื่อง ก่อนตายเราไม่ได้ไปโฟกัสที่การตาย แต่เราโฟกัสเรื่องการ ใช้ชีวิตอยู่ในช่วงเวลา ก่อนตายอะมันมีปัญหามันมีบริบทต่างๆเยอะมากเลยมันมีทั้งเคสที่ญาติดูแลไม่ไหวมีทั้งเคสที่ ตัวคนไข้อยากจะไปแต่ญาติอยากจะยื้อจริงๆ moment ของการตายมันไม่ได้เราไม่ได้ไปเน้นตรงนั้นสักเท่าไหร่ ตายก็คือตายอ่ะ แต่ก่อนตายอ่ะมันมีปัญหาหลากๆต่างๆกัน
มันไม่มีความอุจจาระหรอกครับความตายในเรื่องนี้มันมีแต่ความไม่สบาย ความไม่สบายนั้นอาจจะหลีกเลี่ยงได้ถ้าได้รับการดูแลสิ่งที่เรา พยายามจะบอกมากๆเลยคือแบบ ภาวะที่ เราดูแลตัวเองไม่ได้แล้วเรามีทางไหมที่จะแบบไปได้ โดยสงบ ไม่ทนทุกข์ทรมาน
ประเทศเราอะความขาดแคลนความไม่พอเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วแล้วเรากำลังจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเราจะมีคนแก่และคนป่วยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วคนดูแลเนี่ยมันจะน้อยลงอีกหน่อยอะคนแก่ทั้งหมดมันจะไปอยู่ในอุ้งมือรัฐหรือเปล่าแล้วรัฐเตรียมอะไรให้เราหรือยังปัญหามันมีอยู่จริงยังไม่มีนโยบายหรือยังไม่ได้รับการแก้ไขจริงๆ
เราไม่ได้บอกนะครับว่าประเทศนี้ไม่มี <laughs> สิ่งนี้คือมีนะครับ แต่สิ่งที่เรากำลังจะบอกคือมันไม่ทั่วถึง
คุณยายลืมตาเหรอ เป็นยังไงบ้าง ทีมหมอมาเยี่ยมนะ คุณยายนะ
หมอพาลิที่เขาต้องไปเยี่ยมบ้านเนี่ยเพราะว่าการให้คนไข้มาโรงพยาบาลเนี่ยมันลำบากปริมาณคนไข้ต่อหมอหนึ่งคนคือเยอะมากแล้วคนไข้ที่เขาดูแลตัวเองไม่ได้อะการที่จะต้องเข้ามารับการตรวจและรับยามันไม่ได้เป็นเรื่องสะดวกการเข้ามานอนที่โรงพยาบาลเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้หาย แต่การที่คนไข้ได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เขาคุ้นเคยได้อยู่กับครอบครัวมันในแง่ของกำลังใจในแง่ของความสุขอะ มวลรวมของคนไข้มันน่าจะดีกว่าการมานอนเหงาอยู่คนเดียวที่โรงพยาบาล
แน่นอนมันก็มีคนอยากแบบอยากจบที่บ้านนะแต่มันก็อาจจะไม่ใช่ทุกคนนะ บางคนบ้านเขาก็ไม่พร้อมจะให้ทำอย่างนั้นหมอพาลิอาจจะไม่ต้องไปที่บ้าน ถ้าคุณมีอาคารที่รองรับ อยู่ในแต่ละตำบลหมู่บ้าน
มากพอมีโรงพยาบาลมีเตียงมีหมอและพยาบาลที่จะดูแล ผู้ป่วยเหล่านั้นมากพอเนี่ย น่าจะเป็น solution ที่ดีกว่าเยี่ยมบ้านด้วยซ้ำ
ใช่ใช่ถ้าหนึ่งหมู่บ้านมีหนึ่งศูนย์พักฟื้นนะหมอก็ไปที่เดียวมันก็ไม่ได้โหลดใครทั้งนั้น
สิ่งที่ทุกคนกลัวคือความทุกข์ทรมานอย่างที่ไม่มีทางออกคือเราอยู่ในสภาพช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เราเป็นภาระของคนรอบตัวเราทุกข์ทรมานเจ็บปวดแสนสาหัสและ no solution ทุกคนที่ support การุณยฆาตเนี่ยอยากจะมีเครื่องมืออะไรสักอย่างที่จะจบสิ่งนี้การุณยฆาตมันคือทางออกให้ทุกคนจบชีวิตอย่างไม่ทุกข์ทรมานและมีศักดิ์ศรี ถ้าเกิดคุณมีตังค์อ่ะคุณก็ไปสวิสแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่มีกฎหมายที่นี่อ่ะคุณก็ต้องทุกข์ทรมานอยู่พี่ว่าทุกคนเห็นภาพนี้โดยที่อาจจะเข้าใจมันจริงๆหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะผู้ป่วยอาจจะป่วยมากอาจจะพูดไม่ได้ แต่เขาอยากอยู่คุณสื่อสารกับเขาไม่ได้แล้วคุณเอาเขาไปการุณยฆาตมันมีช่องโหว่เยอะมันไม่ใช่ทุกคนที่ป่วยเขาจะอยากตาย
ความจริงง่ายๆเลยคือคนรวยตายสบายกว่าคนจนแต่ถ้า ทุกคนได้รับการดูแลแล้วไปในสภาพดีๆเหมือนกัน มันไม่จำเป็นเลยการุณยฆาต
เราไม่ได้เป็นซีรีส์ที่โปรโมทว่าเฮ้ยมันถึงเวลาแล้วที่เมืองไทยต้องมีเราอยากให้คนดูของเรารู้จักหมอพาลิ อยากให้รู้จักว่า palliative care หรือการดูแลผู้ป่วยประคับประคองเนี่ย คือมันเป็นสิ่งที่มีอยู่มันเป็นสิ่งที่มันมีประโยชน์มากๆแล้วมันดีมากๆแล้วเราอยากให้คนรู้จักสิ่งนี้เป้าประสงค์อย่างเดียวของการุณยฆาตคือแปลว่าอยู่ต่อไปก็ทรมาน คือแทนที่จะนอนทรมานมากๆไปอีกเดือนหนึ่งหรืออีก2 เดือนเนี่ย ก็ลดความทรมานเขาลงไปแค่นั้นเองกว่าจะไปถึงจุดนั้นนะไม่ได้ง่ายถ้าเรามี palliative care ที่ดีคนป่วยจะไม่ทรมานมากเขาอาจจะมีชีวิตได้ยืนยาวกว่าเดิมด้วยซ้ำถ้า palliative care ดี
เราไม่ได้ทำเรื่องนี้เพื่อคาดหวังสิ่งนี้นะทุกคนเราต้องมีการุณยฆาตนะไม่เลยเราแค่เล่นยาแรงเพื่อให้มันได้อะไรมาสักอย่างหนึ่งอะ เพื่อให้เกิดการถกเถียงและเกิดอะไรขึ้น คุณได้หันไปมอง พ่อแม่ปู่ย่าตายายข้างๆบ้างหรือปู่ย่าตายายได้คุยกับหลานบ้างในเรื่องแบบนี้มันก็ผมว่ามันก็ success ละ
ถามกันเองถามตัวเองหรือถามผู้ใหญ่ในบ้านว่าเอ้ยเราลองคุยกันไหมถ้ามันเกิดอะไรขึ้นเกิดวันนี้สโตรกล้มตึงไปพูดไม่ได้สื่อสารไม่ได้ขยับตัวไม่ได้อะ อยากให้ทำยังไงสาระสำคัญของเรื่องนี้คือพูดเรื่องนี้แหละคือการดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้าย
ถ้า มีการดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายอย่างดีอ่ะการุณยฆาตก็ไม่จำเป็นคือเราไม่ได้ต้องการการแบบเราต้องมาคุยกันเดี๋ยวนี้เราต้องตัดสินกันเดี๋ยวนี้การุณยฆาตมันเป็นยอดภูเขาน้ำแข็งซึ่งมันยากมากกว่าจะตกลงกันได้อ่ะ การดูแลมันง่ายกว่าเยอะนะ